สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ วันนี้ Family Man พ่อบ้านงานครัวกลับมาแล้วนะ ผมกลับมาครั้งนี้ก็จะมี1เมนูติดมือมาด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเมนูที่ ภรรยาชอบ นั่นก็คือยำวุ้นเส้นนะครับ ปกติผมยำวุ้นเส้นผมก็จะใส่หมูยอเนาะ หมูยอที่มันเป็นแท่งยาวๆ แต่เผอิญตอนนี้มีหมูยอที่ส.ขอนแก่นเขาทำมาใหม่นะครับ ชื่อว่ายอบิ๊กไบท์นะฮะขนาดบิ๊กบึ้มเขาบอกว่าไม่เคยทำขนาดนี้มาก่อนเลยนะ มันจะเป็นซองลักษณะแบบเนี้ยนะฮะขนาด 100 กรัมนะฮะไปซื้อมาเมื่อกี้ราคาซองละ 25 บาทนะครับ ซึ่งคุณจะเอาไปใส่ไมโครเวฟของเซเว่นก็ได้ คุณจะเอาไปใส่ไมโครเวฟที่บ้านก็ได้ ก็ประมาณ 30-35 วิเนี่ยก็ได้กินแล้ว หรือคุณจะเอามายำ ของผมเนี่ยผมจะยำวุ้นเส้นแล้วก็ลองใส่หมูยอของส.ขอนแก่นไปด้วย ถ้าหากใครอยากจะทำแบบเมนูหม้อทอดไร้น้ำมันก็ รอครั้งหน้าแล้วกันนะครับ ครั้งนี้ขอยำวุ้นเส้นโดยใส่หมูยอบิ๊กไบท์ของส.ขอนแก่นไปก่อนแล้วกันนะครับไปลุย มาดูเครื่องปรุงที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ มันก็จะมีน้ำตาลอันนี้ผมใช้น้ำตาลมะพร้าวนะ1ช้อนโต๊ะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะรสดีผงชูรสนะครับ อันนี้ใครไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่นะครับมะนาวผมใช้2ลูก อันนี้เป็นกุ้งแห้งที่เขาใส่ส้มตำอ่ะผมก็เอาไปแช่น้ำ นะครับ แล้วก็รินน้ำออกเพราะว่ามันเค็มประมาณ3น้ำนะครับได้ละ อันนี้มี ตั้งโอหรือว่าขึ้นช่ายนั่นแหละ แล้วก็มะเขือเทศนะครับ แล้วก็มี พริกแดงจินดาเนาะน่าจะเป็นอย่างนั้นประมาณ5เม็ด นะก็คือวุ้นเส้น10 บาทเนี่ยตัดเรียบร้อยแล้วนะ วุ้นเส้นสด10 บาทตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีหมูบด30 บาท แล้วก็อยากลองนี่ หมูยอบิ๊กไบท์จากส.ขอนแก่นนะอร่อยเด้งเต็มคำเขาไม่เคยทำใหญ่ๆอย่างนี้ผมก็เลยมาลองให้ดูนะครับ มันจะเป็นรสชาติยังไงนะ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องมาจัดการพวกพริกพวกอันนี้ให้ก่อนให้มันพร้อมที่จะ ยำดีกว่าเนาะ เมื่อกี้เตรียมเครื่องปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะ มาลวก หมูยอ ตั้งน้ำให้เดือดก่อนเนาะ น้ำมันเริ่มเดือดละเนาะเดี๋ยวผมจะ ตัดหมูยอ เอาลงไปลวกสักพักหนึ่ง ชิ้นใหญ่นะ วันนี้ผมใช้2ห่อเลยนะครับ กลิ่นหอมใช้ได้อยู่ น่าจะสุกแล้วเนาะ ไม่ถึงนาทีผมว่าโอเคแล้วนะ ต่อไปเราก็จะเอาไป หั่นนะครับ โอเค มันร้อนเด้อต้องระวังหน่อยเนาะ เดี๋ยวผมขอชิมรสชาติ โอเค รสชาติอร่อยเลยครับแล้วก็ กลิ่นพริกไทยเนี่ยตีจมูกขึ้นมาเลย ถ้าเอาจริงๆนะมันเหมือนหมูยอที่แบบเขาทำห่อใบตองอะ คล้ายๆอย่างนั้นเลยตั้งแต่ทีแรกที่ผมเปิดซองมา แล้วนะ กลิ่นคล้ายๆใบตองออกมาเลยอะ แต่นี่เขาไม่ได้อยู่ในใบตองนะมันอยู่ในซอง โอเคต่อไปเดี๋ยวไปลวกหมูต่อครับน้ำเดือดแล้วก็ใส่หมูลงไปเลยโอเค ตอนลวกก็ตีให้มันแตกกระจายหน่อย เดี๋ยวมันจะเกาะกัน เป็นก้อน หมูบดสุกละครับ ตักมารวมกับหมูยอเลยนะ ผมจะเอาของร้อนรวมกับของร้อนก่อนนะ ไม่เอาไปรวมกับผักเดี๋ยวผักเขียว ไปก็วุ้นเส้นนะครับ วุ้นเส้นนี่ให้มันเป็นสีขาวๆใสๆก็พอแล้วปิดเลย วุ้นเส้นนี่ไม่ต้องนานเลยนะครับ หลังจากลวกเสร็จแล้วผมก็จะมาน็อกน้ำเย็นไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวมันสุกมากเกินไป เคลียร์เตาไฟฟ้าออกไปตรงนี้เป็นเอาตรงนี้เป็นที่ยำแล้วกันเนาะจะได้เห็นชัดๆวุ้นเส้นโหได้เยอะอยู่นะ ทีนี้มันก็จะมี เครื่องยำ น้ำมะนาวนะครับ ใส่ให้หมดนั่นแหละคือจะเริ่มจาก <laughs> อะไรกันมันก็ใส่ให้หมดนั่นแหละ น้ำตาล น้ำปลาคว่ำไปด้วย คือถ้าชิมแล้วเนี่ยมันขาดตัวไหนก็ สามารถใส่เพิ่มได้นะ คือวัตถุประสงค์ของผมจริงๆวันนี้ก็คืออยากจะชิมหมูยอแค่นั้นแหละ เนาะ บีน้ำตาลให้มันแตกก่อน ผงชูรสกับรสดีนะครับใส่ไปเลยนะครับ กุ้งแห้ง วุ้นเส้นหมูบดแล้วก็หมูยอ ที่จริงผมอยากจะใช้ถุงมือนะถุงมือที่มันเป็นแบบพลาสติกผมว่ามันเข้าเนื้อมากกว่า ใช้ทัพพีเนี่ย ขอยำมะเขือเทศ ให้มัน เข้าเนื้อนิดนึงนะครับ ถ้วยมาเลยอยู่เหมือนกันเนาะ โอเค เรียบร้อยแล้วครับสำหรับยำวุ้นเส้นใส่หมูยอ ไม่ใช่หมูยอธรรมดานะเป็นหมูยอบิ๊กไบท์จากส.ขอนแก่น <laughs> ผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับชิมหมูยอกันเลย เอาจริงๆนะมันเหมือนหมูยอที่มันแบบห่อใบตองมาเลย อร่อยครับ ราคาไม่แพง225 บาท ขอชิม ยำวุ้นเส้นหน่อย โอเค เดี๋ยวถ้ามันจืดมันอะไรก็ไปปรุงทีหลังเนาะ คือยำเนี่ยบางทีมันแล้วแต่สูตรใครก็ของใครของมันเนาะนะครับผมอยากจะลองไอ้หมูยอบิ๊กไบท์วันนี้ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้ลองไปหาซื้อกันได้ที่ 7-Eleven มีขายนะครับทุกที่แล้วตอนนี้นะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับฝากกดติดตาม Family Man ด้วย มีคลิปที่ผมจะทำรอเตรียมมาเรียบร้อยแล้วล่ะวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ